สวัสดีจ้า กินข้าวนำกันจ้า ข้าวเหนียวปั้นหนึ่งเนาะ อันนี้ต้มโคล้งปลาดุกจ้า อืม ลาบเนื้อจ้า แซ่บนำกันจ้า ข้าวเหนียวติดมือ มากินข้าวนำกันจ้า อ๋อลืมบอก ปลาอินทรีเค็มจ้า ก็มาจ้ำกับข้าวเหนียวกิน นัวแซ่บ ต้มโคล้งปลาดุกจ้า อืม อันนี้ลาบเนื้อ อาปากกว้างให้ได้จ้า อืมถั่ว ข้าวเหนียวติดมือ อืมสุดยอด อืม ข้าวเหนียวก็เหนียวโพดเหนียวโพด เหนียวเนาะ สมชื่อข้าวเหนียวอีหลี แขวท่านนี่หายปวดนะจ๊ะ หนำหนาจะมองนะ อืม ต้มโคล้งปลาดุก ขออนุญาตจ้ะ ขออนุญาตนะจ๊ะโอ้ เอามั่งเด็ดกลาง อืม เด็ดกลางนะ อืม อืม <laughs> มันนี่กินกินมุมม้ามขนาด จักยังบ่ เนื้อห่อผักเอ้ยผักห่อเนื้อ อืม ตั้งแต่บ่สบายมาอาทิตย์ก่อนนี่น้ำหนักลงไปสามโลแล้วจ้ะ กินหยังก็บ่ได้ พอหายป่วยก็มาปวดฟัน สุดยอดในชีวิตข่อย กินได้แต่พอส่ำกำการน่ะจ้า อัดคลิปได้บ่โดนเนาะ มันปวดฟันมันก็กิน กินได้บ่หลายแหม แล้วมันก็อยากกิน ไม่อยากกินโซ่ แล้วอีกจะคำเนาะ กินบ่หมดดอกจ้ะ จะไปกินตอนแลงนำ ไปแล้วนะจ้า สวัสดีจ้า